สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ พี่น้อง ฟ้ามืดฟ้ามัวมาแล้วนะคะ ลมก็แรงแรงนะพูดอะดูท้องฟ้านะ เอฟ ซี ฝนเริ่มโปรยแล้วภาษาไปเอาคันโฮมกัน มากั้งไข่ย่าให้ลุงเสือก่อน โอ้ยางยากเลยบ่ได้ใส่เกิบนะ เอ้าบ่ได้มีฝ้าห้อง แต่ลมซื่อๆท้องฟ้ามืดมิดเลยนะคะ เอฟ ซี นาไฮใหญ่นะคะ ก็ช่วงบ่ายก็จะถอนกล้านะคะ โอ้ ลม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 โอ้ตกแล้ว ตกแล้ว ตกแล้วพี่น้อง บ่ขึ้นบ่ฮะย่านหยังบ่ได้มีแฝ ฟ้าไหลหลุดหลุดพี่น้อง ฝนเริ่มลงเม็ดนะคะ ลุงเสือยังดำนากุ๊บนะ ภาษาก็เกือบหมดมัดแล้วนะ พอดีลมมานะ ลมฝนมา ลมแรงมาก ก็จะขึ้นไปถอนกล้านะคะ โอ้ ฝนมาละโอ้ ไม่เคยเห็นลมแรงขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เอฟ ซี นะคะ ทั้งฝนทั้งลม ฝนเสียงฝนอ้าอ้ามาแล้ว นะวันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ อากาศก็ รู้สึกจะ เย็นสบายนะคะ มาร้อนช่วงบ่ายพักหนึ่งก็เนี่ยค่ะ เริ่มมีลมมีฝนนะคะ ลงเม็ดมาแล้ว ลุงเสือไม่ยอมขึ้นนะคะ โอ้ ฝนตกแรงมาก ทั้งฝนทั้งลม โอ้ ลมก็จะเอาไม่อยู่แล้ว ลมแรงมาก พรุ่งนี้ก็น่าจะนู่นละค่ะ ครึ่งวันนะ ดำอีกครึ่งวัน ไฮใหญ่ก็น่าจะเสร็จนะคะ <laughs> หญ้าเจ้าเดชะ <laughs> ย่านแห้งขนาดเนาะ โอ้ จะได้ขึ้นเมื่อแล้ว ลม โอ้ ลม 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 ลมคักลมแหน่ โอ้ย ทั้งฝนทั้งลม ดีที่มีร่มนะคะ เอฟ ซี ได้เอาร่มใหญ่มานะคะ ไม่งั้นไม่มีที่อยู่เลย โอ้ย ลุงเสือก็ได้บ่ยอมขึ้น ขึ้นไปเถียงกับไปบ่ได้นะคะ โอ้ ตกหนักอะลีอะลอพี่น้อง ท่วมบาทนี้ละ ตกรุ่นนี้ท่วมแน่นอน ตกจริงตกจังบาทีนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ยลุงเสือหมวกก็ไม่ใส่ พอดีภาษาขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่ามีโทรศัพท์เนาะเราก็ต้อง กางร่มไว้ก่อนนะคะ แต่นี่ก็ยังย่อยปับๆอยู่นะ ตกจริงๆ ไม่ได้ตกเล่นนะ เอฟ ซี โอ้ยตกแบบฟ้ามืดฟ้ามัวเลย ตกแรงมากๆนะคะ ลมก็แรงฟ้านี่มืดแบบว่าดำปึ๊ดเลยนะคะพี่น้อง ลุงเสือก็จะดำให้หมดมัดนะคะ บ่หนาวปกติฝนตกลุงเสือจะไม่ทำจะทำงานไม่ได้แล้วลุงเสือแกมักหนาวนะคะ ชอบอากาศร้อนนะแต่ว่าภาษานี่อากาศร้อนไม่สู้นะ ถ้าฝนตกรินทำได้อยู่ ก็เดี๋ยวจะ ไปถอนกล้านะคะ รอให้ฝนซาก่อน ตอนนี้ยังไปไม่ได้เนาะทั้งฝนทั้งลมนะ ถ้าไปก็เปียกแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ